สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์ก็จะพาพี่พ่อน้องไปอาตามแนวทางตัวเลขของพ่อไพบูลย์โค้งสุดท้ายเช่นเคยเด้อครับผมเพราะว่าเพิ่นเป็นอาเซียนอาเลขปักหลักเด้อครับผมพี่น้องก็จำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับพ่อไพบูลย์อาเซียนปักหลักจากอุดรครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็จีให้เพิ่นมาสรุปแนวทางตัวเลขให้เด้อครับผม ไปเบิ่งนำกันเด้อครับผมกับพ่อไพบูลย์ เซียนเลขปักหลัก หลักสิบครับผม พี่น้องครับก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมสำหรับตัวเลขที่นำเสนอมานะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเป็นแนวทางเด้อครับผมในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม บ่สนับสนุนการอาพนันที่ผิดกฎหมายเด้อครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอาเบิ่งเด้อครับผมมักกะจัดคัดขอผ่านครับผม ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของพ่อไพบูลย์กันเลยครับผม ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อไพบูลย์เด้อครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ พ่ออัน
ครับผม
เจียวพ่อไปลงที่อ่าช่องเก่ามาเชียร์เด้อพ่อบัดนี้ครับผม
เก่ามาเชียร์เนาะ
ครับเก่ามาเชียร์ Channel ก็ทุกๆเซียนก็สิมาร่วมกันอยู่นี่หมดละพ่อครับผม
โอ้ครับครับผม
ก็รอให้อ่าช่องอีกช่องนั้นเพิ่นอ่าเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะอันเนาะพ่อเนาะ จังสิได้กลับขึ้นไปคือเก่าแต่ว่า
ครับผม
มานี่กับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามคือเก่าละพ่อเพิ่นก็ตามมาคือเก่า เพิ่นก็เห็นคือเก่าครับพ่อ
ครับผม ครับผม
ต้องขออภัยพ่อเด้อพอดีมันอ่าลูกก็ไป ทำบุญนั่นถวายน้ำอ่ามะพร้าวน้ำหอม ก็เลยอาจจะ สานิดนึงครับผม
ว่าเป็นหยังครับแม่นเดี๋ยวผมสนับสนุนโดยทำบุญครับทำบุญดีแล้วครับผม
พ่อ ครับพ่อ ก็เรียบร้อยแล้วละพ่อบัดนี้ก็สิมาตามตัวเลขพอเป็นโค้งสุดท้ายที่พ่อจะสรุปให้เลยครับผมบัดนี้งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ครับผมไอ้โค้งสุดท้ายมีโค้งสุดผมว่าดีละมันสิเน้นมันได้ได้ฮู้จ้ะเอาเลขฝันประกบไอ้นำมันสิได้ถือกันสุงวดนะครับ
ครับพ่อครับ
พร้อมครับผม
ครับพ่อพบอ่าลูกความแล้วเด้อบาดนี้จะนำแนวทางไปสู่พี่สู่น้อง อ่าเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับผม
ครับผมไอ้ ไอ้ลงคลิปต่อไปก็บอกว่าพ่อไพบูลย์ก็ได้เด้อบ่ต้องเอาออาจารย์หรอก <laughs> เอาพ่อ
เป็นพ่อนะพ่อเนาะ พ่อไพบูลย์
เออเป็นพ่อ ครับผมมวลก็ครับ
ครับผม
บัดนี้เลขพ่อฝันหนึ่งปีได้หลักสิบพ่อว่าสี่กับเก้ากันบ่ล่ะ
เดี๋ยวนะครับพ่อ
สี่กับเก้า ครับผม
ไอพ่อพ่อพ่อทวนให้ลูกก็ได้ครับผมอ่าที่ลงไปก่อนหน้านี้ ก็คือเด่นบน
หลักสิบ
สี่ อ่าบนปักหลักสิบก็คือเด่นสี่รองเก้ายังเหมือนเดิมเนาะพ่อเนาะ
ครับยังเหมือนเดิมครับ
จับคู่บนก็คือสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ครับ ครับผม
ล่องเก้าห้าเก้าหกก็เหมือนเดิมมาพ่อ
เหมือนเดิมครับแต่ว่าเลขฝันเนี่ยบัดนี้
เอาเลขฝันเด้อครับบัดนี้พ่อ
เลขฝันบัดนี้เด้อเลข เอ่อสี่กับเก้านี่พ่อว่านี่เลขสี่มันสิดื้ออยู่ดอกลูกเพราะว่ามันไอ้เลขสี่นี่สิโดดไปหลักหน่วยแหมในในในฝันพ่อเด้เนี่ย
อ๋อในฝันครับผม
แต่ว่าเป็นข้างบนร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละเลขสี่ต้องมีข้างบนแต่ว่ามันสิโดดไปหลักหน่วย คันมันโดดไปหลักหน่วยยังสี่เฮาเอาเก้ามา ไว้ตัวเดียวเลยคือหลักสิบครับคือเก้าสี่ตัวเดียวครับผม
อ๋อ ก็คือ จากสี่ จากสี่ที่ว่าพอปักหลักสิบจะโดดไปเป็นหลักหน่วย เก้าจะขึ้นมาแทนที่หลักสิบ
ครับ แมนครับเลขเลยเลข เลขเลยมันฝันได้เนี่ย <laughs> พ่อฝัน
อ๋ออันนี้คือเลขฝันเนาะพ่อเนาะ
ครับเลขฝันว่าเลขสี่นี่ต้องไปหลักหน่วยครับผม
แต่ว่าพ่ออัน อันฝันฝันแม่นกับอัน กับคำนวณเนี่ยอันไหนแม่นกว่ากันพ่อความฝันนี่
เออมันมาคู่กันตัวครับงวดที่แล้วมันบ่ล่ะเออสามเจ็ดสองพ่อก็ฝัน ฝันต่อหางเลขเลยล่ะเอาไว้หัวบนนอนแล้วก็ฝันว่าเจ็ดอืมเออปักเลขเจ็ดสองไว้นี่ต้องออกเด้อต้องออก
อ๋อ ครับพ่อ
มันนี่มาฝันมาฝันเกี่ยวกับเลขสี่หลักสิบนี่ล่ะเลขสี่คือสิดื้ออยู่งวดนี่สิไปอยู่หลักหน่วยครับ
<laughs> ดื้อแล้ว
เป็นเด็ก เด็กดื้อผมว่าเป็นเด็กดื้อพอ
อ๋อ มามาอยู่เฮิงสิสิหนีไปหน่วย
ครับหนีไปหน่วยครับคันนี้ไปหน่วยนี่พ่อแนะนำให้เก้าสี่ชุดเดียวข้างบนนะ
อ๋อ อ๋อเลขประกอบประกอบความฝัน เพิ่มมากก็คือ
ครับผมอันนี้คือนี่โค้งโค้งสุดท้ายนี่นี่
เก้าสี่ ครับพ่อ
โค้งสุดท้ายคือหกเก้าสี่ชุดเดียว
หกเก้าสี่สามตัว
ครับ ครับหลักร้อยพ่อก็มักหกคือเก่า
พ่อก็ยังปักหลักหก
หกตกเองครับ
ครับ
ครับ
ฟังไว้เด้อครับพี่น้องพอประกอบความฝันแล้วก็คืออายใหญ่หลักสี่อาใหญ่สี่หลักสิบเป็นหน่วยครับผมเก้าเป็นหลักสิบครับผมเป็นหกเก้าสี่เด้อครับผม สามตัวบน
ครับผมครับผมเอ่อขอฝากอีกชุดหนึ่งนะกันไว้เด็กกันนี่ลิ กันบ่ออกเก้าสี่คือสามสี่ชุดเดียวข้างบนน่ะ
กันสามสี่
ครับผมเอาหกใส่หลักร้อยคือเก่านั่นละหกสามสี่
หกสามสี่ตัวกันเด้อครับพี่น้องนี่
ครับบอก เอฟ ซี เนี่ยว่า เลขพ่อฝันนี่คือแม่นเลยเด้อแม่น
ครับพ่อ
เลขสี่นี่มีอยู่ข้างบนครับต้องไปอยู่หลักหน่วยครับ
ครับ
พ่อฝันไปหลักหน่วย
วังหันพ่อกับฝันเจ็ดสองสองเจ็ดคักๆเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
สำหรับเลขล่างพ่อว่างวดวังหันหลุดงวดนี้สิบ่มีหลุดซ้ำสองพอยังย่ำตัวเก่าอยู่บ่พ่อเด่นหนึ่งร่องหก
เจ็ดสองจุดเดียว งั้นครับข้างล่างสบายใจได้เลยหนึ่งกับหกต้องมีให้เห็นหน้าอยู่หลักสิบครับ
ครับผม พอจับให้ก็คือหนึ่งสี่หนึ่งห้า
นี่ หนึ่งห้าครับ
ร่องหกสี่หกห้ายังเป็นตัวเก่าอยู่เด้อครับพี่น้องพอว่าบ่ผิดซ้ำสองเด้อครับผม
ตัวเก่าครับ
เอา
บอก เอฟ ซี ได้เลยซื้อได้เลยครับซื้อหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยครับลอตเตอรี่ครับ
ครับ ครับพ่อทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแนวทางเนาะพ่อเนาะอีหยังมันก็
ครับผม
ว่าแน่นอนครับผมก็ให้พิจารณาเอาเบิ่งครับพี่น้อง
ครับไปพ่อสนับสนุนได้มีโค้งสุดท้ายนี่นี่แหละที่เฮ็ดใน เอฟ ซี บ่เสียเงินฟรีเพราะว่ามันมันมันเอาเฮาเอาเลขฝันเฮาประกอบกันกับเลขสูตรนั่นนะ
ครับผม
แล้วมันสิให้แม่นเลยบัดนี้ได้แม่น
โอ้ สาธุพ่อย้ำตัวเลขก็คือหกเก้าสี่ครับ
ครับผม
ครับพ่อ
ตัวตัวร่องเด้อตัวร่องคือหกสามสี่นะครับเด้ออย่ากลับ
ตัวร่องคือหกสามสี่
บ่ต้องกลับดอก
ครับพ่อ
บอก เอฟ ซี ตรงๆเลยบ่ต้องกลับ
ก็คือว่าสามกับสี่อาจสิมาโผล่มาได้แม่นบ่พ่อเพราะว่าพ่อกันไว้
แม่นครับกันเลยเพราะว่าหลักสิบพ่อนี่มันมันสิว่างสามตัวงวดนี้มันมีสามสี่เก้าแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
พ่อดึงสี่กับเก้าคันสี่มันลื้อไปหลักหน่วยแล้วมันคือสามขึ้นมาแทนคือเอาเป็นตัวร่องเลยครับคือสามสี่ตัวเดียว
อืม ครับพ่อ ครับผม
ครับนี่แหละบอกเอฟ
อ๋อครับ
ซี ได้เลยว่าอย่าอย่าอย่าถิ่มได้ตัวร่องนี่คือสามสี่อาจสิมาให้เห็น
ครับพ่อ ขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม
ครับมีตัวนี้แหละครับ
ที่ให้แนวทางครับ พ่อครับกะให้พ่ออยู่ดีมีแห้งเด้อครับผมเก่ามาเชียร์ Channel ขอขอบพระคุณพ่อครับ
ครับอยู่ดีมีแห้งคือกันครับทั้งสองคนเด้อลูกเด้อ
ครับพ่อครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับพ่อ ครับพี่น้องครับ ชัดไปนอกครับพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนะครับผม นี่เป็นงวดที่แล้วเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นให้เด่นเจ็ดมากกับเจ็ดสองสองเจ็ดนะพี่น้องเจ็ดสองเต็มเต็มๆเลยครับผมสำหรับพ่อไพบูลย์ครับในคลิปสนทนาพี่น้องก็อ่าพยายามจับประเด็นเด้อครับผมอ่านเก่ามาเชียร์ก็จะถ่ายให้เบิ่งครับผมโค้งสุดท้ายพ่อไพบูลย์ครับผมเพิ่นจะมาอ่าเปลี่ยนหลักสิบนิดนึงเด้อครับผมจากเก่าอ่าจากสี่กับเป็นเก่าครับผมเพราะว่าเลขประกอบความฝันเพิ่นครับผมก็คือได้เก้าสี่ส่วนสามตัวจากหกสี่ศูนย์ก็จะเป็นหกเก้าศูนย์หกเก้าสี่เด้อครับพี่น้องอันนี้อ่าเป็นเลขความฝันประกอบครับผมครับเป็นโค้งสุดท้ายครับผมสำหรับเลขล่างก็ยังโค้งเดิมเด้อครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องครับผมสำหรับแนวทางของเลขของพ่อไพบูลย์เด้อครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเพิ่นว่าซี่น่ะมาอยู่มาแต่ว่าเพิ่นว่ามันมันจะดื้อแล้วบ่บ่ยอมเป็นหลักสิบแล้วจะไปเป็นหลักหน่วยแล้วเด้อครับพี่น้องเพิ่นก็เลยให้มากก็คือเอาเก่ามาแทนเป็นหลักสิบครับผม จึงเกิดเป็นหกเก้าสี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเด้อครับผมในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องครับ นี่เด้อครับโค้งสุดท้ายของอภไพบูลย์ตามให้พี่น้องเลยเด้อครับผม ก็เอาเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องเลขของพออ่าไพบูลย์เซียนปักหลักครับผม ก็ได้ยินได้ฟังกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับผมสำหรับแนวทางนี้ครับผมก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้อง ก็ให้พี่น้องสุขุสุขคนถูกหวยรวยเงินกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม อย่าลืมทองคาถาเงินไหลกองทองไหลมาเด้อครับพี่น้องตื่นยามมื้อเช้าครับผมก่อนลุกไปทำอ่างานนะพี่น้องเนาะหันหน้าไปทางทิศเหนือครับผมตั้งนะโมสามจบครับผม เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุครับผม ก็ขอให้พี่น้องสุขุทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมถูกหวยรวยเงินกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีเด้อครับพี่น้องนี่ก็อามาผ่อนคลายครับผม